สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พอดีกำลังขับรถกลับจากชัยบาดาลนะครับ ผมก็ <coughs> อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของงานรถกระบะตู้ทึบนะครับ เห็นหน้าเห็นตากันบ้างครับ เดี๋ยวจะลืมกันซะก่อนนะครับ ก็เลย วันนี้ก็มาเป็นวิดีโอนะครับ ก็ พอดีขับรถกลับอีกไกลครับ ประมาณ 90 กิโลนะครับ ผมอยู่ชัยบาดาลกำลังจะไป เมืองลพบุรีนะครับ เพื่อที่จะไปรับของแล้วกลับไปลงคลังนะครับ เลยอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เรื่องของงานคลังชนคลังนะครับ พอดีว่า มีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของงานคลังชนคลังว่า มันดีไหมนะครับ มันน่าวิ่งไหม หลายๆคนก็สนใจเพราะว่ามัน เป็นงานที่ ขึ้นลงจุดเดียวนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆหลายคนก็เลยมีความสนใจว่ามันไม่ต้อง ไปขึ้นหลายจุดไปลงหลายจุดประมาณนั้นนะครับ มัน หนึ่งจุดจบเลยนะครับ ทีนี้ ผมจะ พูดคุยกับเพื่อนๆในลักษณะของ งานที่ผมเคยวิ่งมาแล้วกันนะครับ ก็ ผมจะพูดถึง Kerry นะครับ ว่า <coughs> ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับ งานคลังชนคลังเนี่ยนะครับ ผม เรียกว่าเป็นงาน line haul แล้วกันนะครับ งานที่รับพัสดุช่วงกลางคืนนะครับ รับพัสดุช่วงกลางคืนไปลงที่คลังนะครับ โอเค ข้อดีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วว่ามันเป็นงานที่ ขึ้นลงจุดเดียวนะครับ แน่นอนใครก็ชอบงานขึ้นลงจุดเดียวผมก็ชอบนะครับ เพียงแต่ว่า เพื่อนๆลองฟังผมนะครับ แล้วอาจจะบางคนอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ คืองาน line haul เนี่ยนะครับคลังชนคลังรอบกลางคืนเนี่ย มันจะ ตอนที่ผมวิ่งนะ ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงแล้วนะครับ เขาจะเรียกรถประมาณ 3 ทุ่ม ซึ่ง ผมชอบไปขึ้นงานที่แถววังน้อยนะครับ ที่คลัง KP นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่งานมันจะกลับมานนท์ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่ผมชอบไปคือ KS นะครับ คือแสมดำนะครับ เอาง่ายๆเลยคือ2ครั้งเนี้ยมันวิ่งแล้วมันได้ระยะ มันได้ค่าเที่ยวพอสมควรอยู่นะครับ แต่ทีนี้ งานเนี่ยพอเขาเรียกเราประมาณ 3 ทุ่มเนี่ย ไม่ใช่ว่าไป 3 ทุ่มได้ขึ้นงานเลยนะ เพราะว่า เขาไม่ได้เรียกเราคันเดียวนะครับ เพราะรถที่เรียกเนี่ย มีเยอะมากนะครับ เป็น10หลายสิบคันเลยนะครับ บางครั้งเรียกเป็น100คันก็มีนะ ก็ พอเราไปถึงเนี่ย อันดับแรกเราต้อง standby นะครับ คลังที่ standby 3 ทุ่มเนี่ยคือคลัง KP นะครับ KPLC ก็คือบางปะอินนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นที่ KS2 เนี่ย เหมือนเขาเรียกแล้วจะไปขึ้นงานได้เลยนะ แต่ว่าเขาจะเรียกดึกหน่อยประมาณแบบ เที่ยง5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยตี 1ตี 2อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องรอเขาโทรเรียก ส่วน KP เนี่ยเขาจะชอบ เรียกรถไป standby KS2 เนี่ยไปถึงปุ๊บ ของพร้อมขึ้นงานได้เลยนะครับ ผมพูดถึง KP ก่อน KP เนี่ย พอเรียกเราไป standby 3 ทุ่มใช่ไหม ของยังไม่ออกมา บางครั้งของออกมา แต่ยังไม่ยิงเข้าระบบ เราก็เอาขึ้นรถไม่ได้ ต้องรอให้เจ้าหน้าที่นะครับ เขาบอกว่าโอเคเอาของขึ้นรถได้ แล้วบางครั้งเวลาเราไปเราก็ต้องไปลุ้นว่า เราจะได้ขึ้นของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ แรกๆผมไปผมก็ชอบขึ้นชิ้นเล็กนะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าชิ้นเล็กมันก็ง่ายดีมันชิ้นมันนิดเดียวมันน้ำหนักไม่เยอะ แต่ว่า งานชิ้นเล็กอะ พัสดุมันเยอะนะครับจำนวนชิ้นมันเยอะ มันใส่ กว่าจะเต็มรถเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับก็คือกล่องเท่าหยิบมือเนี่ยกล่องที่มอเตอร์ไซค์ส่งอะกว่าจะโยนเข้าเกือบเต็มรถนะครับ มันนานมากนะครับพัสดุประมาณ1,200 1,300 ชิ้นน่ะถึงจะเต็มรถเรานะครับก็คือค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพัสดุชิ้นใหญ่เนี่ย ชิ้นใหญ่ก็ประมาณ200 ชิ้น300 ชิ้นก็เต็มรถเราแล้วนะครับ ก็เวลาหลังๆผมไปเนี่ยผมก็จะชอบพัสดุชิ้นใหญ่เพราะมันใส่แป๊บเดียวมันเต็ม แต่มันหนักหน่อยนะครับ ในส่วนของการ standby เนี่ยพอเราขึ้นงานเสร็จใช่ป่ะ ขึ้นงานเสร็จก็ไม่ใช่ว่าออกได้เลยนะครับ ก็ต้องรอ ให้เจ้าหน้าที่ทำการปล่อยรถนะครับซึ่งเขาก็จะมีเอกสารมาให้เราเซ็นนะครับ3ชุด เราเก็บไว้2ชุดอีก1ชุดคืนให้เขาไปนะครับ2ชุดเนี่ย1ชุดเอาเก็บไว้วางบิลนะครับส่วนอีก1ชุดเนี่ยเอาไว้ ให้ที่คลังที่เราไปลงปลายทางนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ KP เนี่ยปล่อยรถก็ พอเราขึ้นของเสร็จเนี่ย standby ประมาณ3 ทุ่มใช่ไหม กว่าจะปล่อยรถก็ประมาณเที่ยงคืน โดยประมาณนะครับ ส่วน KS2 เนี่ยนะครับ KS2 ก็ขึ้นของเสร็จก็ ปล่อยเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราขึ้นของเสร็จกี่โมงนะครับ ส่วนใหญ่ก็เวลาปล่อยก็พอกัน KP เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าโอเคเราได้ไป standby ก่อนนะครับส่วน KS เนี่ย KS2 เนี่ย เขาโทรมานะครับแล้วเราก็ต้องไปนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาโทรมาตอนไหนนะครับ ก็ พอเราได้เอกสารเราออกเดินทางจากคลังไปที่ปลายทางนะครับ ซึ่งปลายทางเนี่ยปัญหาแรกที่เจอเลยนะครับ บางคลังอ่ะ หมุดไม่ตรง นะครับ พอหมุดไม่ตรงเนี่ย ไปถึงแล้วทำยังไงครับ เราก็ถามใครไม่ได้เพราะตรงนั้นไม่มีคนมันกลางดึกอะประมาณตี 1ตี 2เนี่ยนะครับเราจะหาใครถามอะว่าคลัง Kerry อยู่แถวนี้ไหมก็ถามไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้อง โทรถาม หัวหน้าคลัง นะครับ ซึ่งหัวหน้าคลังบางทีเขาก็ไม่ standby 24 ชั่วโมงเขาก็หลับอยู่อะไรอยู่กลางคืนนะครับ ก็ต้องบางทีก็ต้องหาวิธีไปให้ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะถามในไลน์กลุ่มซึ่งบางทีเขาก็กว่าจะตอบเราก็ช้าเหมือนกันนะครับ ไลน์กลุ่มก็เป็นไลน์กลุ่มของไลน์ฮอที่เอาไว้วิ่งงานของแต่ละคลังนะครับ โอเคพอถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปถึงแล้วนะครับ ทีนี้พอเราไปถึงเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะลงของได้เลยนะ บางครั้งที่มันคลังใหญ่ๆอ่ะ รถก็มาจ่อคิวลงกันหลายคันอีกนะครับ บางทีเราไปขึ้นงาน KP มาใช่ไหม รถจาก KP อย่างเราเนี่ยนะครับบางทีไปคลังเดียวกันเนี่ย 3-4 คันก็มีนะครับ หรือบางทีมาจาก KS อีกนะครับมาจาก KM มาจาก KN เลยมาเต็มไปหมดเลยนะครับมาจอด standby เอาง่ายๆใครถึงก่อนก็ต่อคิวไปนะครับ ก็ คลังที่ เป็นคลังใหญ่แล้วก็รถมาต่อคิวเยอะเนี่ยมันก็มีไม่เยอะหรอกนะครับแต่อยู่ที่ว่าความซวยของใครจะเจอครับ ที่ผมเจอแบบหยาบๆนะ เท่าที่ผมจำได้นะก็จะมี คลองหลวงนะครับ ถ้า KP ได้มาลงคลองหลวงเนี่ยผมบอกเลยหยาบมากนะครับเพราะว่าเรียกรถเข้าตอนนั้นที่ผมไปเนี่ยเรียกรถเข้าทีละคัน2คัน รถต่อกัน 20-30 คันเยอะมากนะครับ ผมไป standby เนี่ย ไม่ใช่ standby ไปจอดรอลงของเนี่ยครับประมาณ ตี 4นะครับ ถึงคิวผมไปขึ้นอ่ะประมาณ 9 โมงเช้า เรียกได้ว่าหลับรอกันเลยนะครับ แล้วก็มีบางบัวทอง2มั้งจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็คลังใหญ่นะเจ้าหน้าที่เยอะแต่ว่าเรียกรถช้ามาก เรียกรถไปลงของช้ามากผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาตั้งแต่ต้นทางมีบ้างนะครับแล้วก็ปลายทางที่เอาของไปลงเนี่ยถ้าเจอคลังที่เป็นงานหยาบเนี่ยก็ต้องรอนะครับ บางคลังทำงานเร็วก็มีนะแต่โอกาสเจองานหยาบอ่ะมันน้อยนะครับผมไปเจองานหยาบตอนไปวิ่งงานเนี่ยก็ ไม่กี่ครั้งหรอกนะครับนับได้ไม่ถึง10ครั้งหรอกแต่ว่ามันฝังใจไงเพราะว่ามันใช้เวลานะครับ ไอ้คลังบางบัวทอง2ที่ผมไปลงเนี่ย ผม ไป stand ผมไปจอดรอตี 2ผมได้ลงประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ชกโบด้วย ตอนแรกจะวิ่งงานเที่ยว2ก็เลยไม่ได้วิ่งเลยนะครับ อันนี้คือปัญหาในการจอด เอาของลงนะครับ ปัญหาต่อมานะครับ แล้วตอนเรา รอของลงทำยังไงนะครับ จะเปิดหน้าต่างไว้ ก็มียุงอีกนะครับเจอยุงกัดอีกอะไรอีก ก็ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างเป็นยังไงครับ ร้อนนะครับ ก็ บางคันก็สตาร์ทรถเลยสตาร์ทรถทิ้งไปเลยนะครับ รอ 2-3 ชั่วโมงสตาร์ทรถปั่นน้ำมันทิ้งไปเลยนะครับเปิดแอร์เลยนะครับบางคันก็ เปิดพัดลม นะครับ แต่วิธีที่ผมใช้หลังๆเนี่ยนะครับ ผมซื้อตะข่ายกันยุงอะ ตะข่ายที่มันครอบกระจกรถอะนะครับ เอามาครอบเลยแล้วก็ ปิดประตูเปิดหน้าต่างไว้ ทีนี้ก็ไม่มียุงมารบกวนเรา แล้วก็ นอนรอได้ นะครับ แต่ทีนี้การนอนรอเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีอีกเพราะว่าถ้าเราเผลอหลับเนี่ย แล้วรถข้างหน้าเราถูกเรียกไปแล้วเนี่ยแล้วเรายังไม่ตื่นเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าเกิด รถข้างหลังเขาไม่มีจิตสำนึกหน่อยเขาก็แซงคิวเราไปนะครับ หรือบางคันเขาก็มาเรียกเรานะครับหรือบางคันก็กดแตรไล่นะครับ แต่ไอ้แซงคิวเนี่ยผมไม่เคยเจอนะแต่ว่าเคยมีคนเล่าให้ฟังนะครับว่าโดนแซงคิวจอดนอนเนี้ยนะครับ โดนแซงคิวไปหลายคัน ผมไม่เคยเจอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ งานเนี่ยก็จะจบประมาณตี 4ตี 5ถ้าเกิดสำหรับงานที่ไม่ต้องรอคิวนะครับ หรืออาจจะรอคันสองคันอย่างเงี้ยรอไม่เยอะแต่ถ้าเกิดครั้งไหนที่มันต้องรอเยอะเนี่ยก็เช้าๆก็มีนะ7 โมง8 โมง9 โมงก็มีนะครับ รอบที่ผมชอบวิ่งนะครับจริงๆถ้าช่วงโปรเนี่ยผมจะชอบวิ่งช่วง inbound นะครับ งาน inbound นะครับ จะเป็นงานช่วงเช้ามืดนะครับเรียกตี 5อะไรเงี้ยนะครับเรียกตี 5ไปลงคลังนะครับ ก็จะเสร็จงานประมาณ10 โมง 11 โมงโดยประมาณ และสำหรับข้อเสียที่ผมไม่ทำต่อในงานสายงาน line haul นะ ผมคิดว่ามันเสียสุขภาพนะครับคือมันเป็นงานวิ่งกลางคืนแล้วมันต้องอดหลับอดนอนนะครับ เราต้องรอคลังโทรมาไม่รู้ว่าโทรมากี่โมงตอนไหนด้วยนะครับแล้วก็ บางครั้งมันนอนไม่พอ และการนอนไม่พอเนี่ยมันเป็นผลเสียร้ายแรงต่อสุขภาพนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ดี รวมไปถึงการใช้เวลาทำงานเนี่ยเราใช้เวลาทั้งคืนเลยนะ สมมติเพื่อนๆไปขึ้นงาน KP อย่างเงี้ยนะครับ 3 ทุ่มไปรอขึ้นงานกว่าจบงานเนี่ย สมมุติว่ามาตี 5นะครับ เราเสียเวลาไปทั้งคืนอ่ะ วิ่งงานเที่ยวเดียวนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นว่าปลายทางไปที่ไหนถ้าไปไม่ไกลมากระยะทางก็ไม่ได้อีกนะครับ สมมติ KP ไปคลองหลวงเนี่ยคือหยาบเลย นะครับได้ 600-700 เนี่ยจอดไปเลยยันเช้านะครับกว่าจะได้ลงงาน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เห็นว่าหลังๆคลองหลวงเหมือนจะเร็วแล้วนะไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงเพื่อนๆมีประสบการณ์ก็มาแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ พอนอนไม่พอใช่ไหมนะครับ บางทีมันทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ นะครับ ผมเป็นคนไม่ชอบอดนอนตอนกลางคืนด้วยแหละนะครับบางคนชอบอยู่กลางคืนก็ทำได้นะแล้วก็นอนกลางวันเอาผมเป็นคนนอนกลางวันไม่ได้นะครับกลางวันเนี่ยถ้าผมจะนอนเนี่ย ผมต้องแบบ ต่อให้ปิดไฟมืดอะไรมืดเลยนะผมนอนได้แค่ชั่วโมงไม่เกิน2ชั่วโมงผมตื่นกลางวันนะครับ ผมทำไม่ได้จริงๆแล้วก็กลางคืนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอันตรายผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเวลาขับรถตอนกลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนแล้วมันรู้สึกมันน่ากลัวสำหรับผมผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับอันนี้งานคลังชนคลังนะครับ รอบกลางคืนหรือว่างานที่เรียกว่า line haul แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆไปวิ่งงานช็อปช็อป Kerry นะครับ จะเป็นงานช่วงเย็นนะครับช่วงเย็น จนถึงหัวค่ำหรือว่าช่วงดึกนิดหน่อยประมาณ 3-4 ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ งานรับช็อปเนี่ย มันก็ ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะ เป็นงานรับช่วงเย็นถ้าเกิดใครจัดสรรเวลาได้เนี่ยนะครับจัดสรรเวลาได้ว่าเฮ้ยเราเสร็จงานเที่ยวแรกก่อน 4 โมงเย็นเงี้ยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ช็อปเขาขึ้นงาน 4 โมง ก็ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าช็อปที่เราไปรับไปที่ไหนนะสมมุติเราจบงาน แถวบางกรวยสมมุตินะจบงานแถวบางกรวยมีช็อปแถว บางบัวทองอะไรเงี้ยนะครับก็ยังพอมาได้เพราะยังอยู่นนท์เหมือนกันใช่ไหม ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมเคยคำนวณแล้วงานช็อปเนี่ย วิ่งเที่ยวหนึ่งเนี่ยผมเหลือกำไรรวมกลับบ้านแล้วนะ รวมใช้รถรวมกลับบ้านเนี่ยเหลือประมาณ 300-400 เองในช่วงหลังนะครับผมก็เลยไม่ได้วิ่งต่อ line haul เนี่ยมันก็ต้องลุ้นเอาถ้าเกิดไปไกลหน่อยก็ได้หน่อยก็เหลือประมาณ 500-600 line haul ต่อเที่ยวนะครับ ตอนที่ผมวิ่งไปงานหลักเนี่ยผมก็ช็อปเที่ยวหนึ่ง line haul เที่ยวหนึ่งทุกวันนะครับ แต่ถามว่างานมีทุกวันไหมมันก็ไม่ทุกวันหรอกเพราะว่า บางช่วงอ่ะช่วงที่ไม่ได้ช่วงโปรอ่ะช่วงปลายเดือนอย่างเงี้ยนะครับ งานน้อยอีก พองานน้อยอ่ะก็ บางทีก็ต้องสลับรถวิ่งนะครับ คืองานมันไม่ได้การันตีนะครับ และยิ่งช่วงโปรอ่ะงาน line haul อ่ะเอ้ยงานช็อปอ่ะช่วงโปรอ่ะ พอเราขึ้นพัสดุจากช็อป Kerry ใช่ไหม ไปลงอ่ะบางทีคิวเยอะอีกนะครับกว่าจะรอคิวลงได้เนี่ยผมเคยรอแบบ ยัน 4-5 ทุ่มเลยนะครับ แล้วถามว่าเราจอดรถรอเนี่ย เราดับเครื่องได้ไหมนะครับ เราก็ดับเครื่องไม่ได้อีกเพราะว่ารถข้างหน้ามันสตาร์ทรถไง นะครับ ถามว่าเหตุผลที่สตาร์ทรถเพราะอะไรเพราะว่ารถมันเคลื่อนเรื่อยๆรถมันค่อยๆเคลื่อนในการ run คิวไปนะครับ พอรถมันสตาร์ทตลอดเวลาเนี่ยถ้าเราดับเครื่องปุ๊บเปิดกระจกเนี่ยควันรถข้างหน้าเข้ามาให้เราดมอีกนะครับก็ไม่ไหวอีกนะครับ สตาร์ทรถทิ้งเนี่ยเวลาฟรีเครื่องทิ้งไว้เนี่ยตีกลมๆเลยนะครับชั่วโมงละ1ลิตร ใช้น้ำมันชั่วโมงละ1ลิตรตอนนี้น้ำมันราคา34บาทนะครับก็ชั่วโมง34บาท ผมเคยจอดไป3ชั่วโมงอ่ะ 2-3 ชั่วโมงเนี้ยเกือบ100เหมือนกันนะครับก็ มันก็เป็นเงินที่เสียดายอยู่นะครับ คือสรุปเลยแล้วกันไองาน คลังชนคลังเนี่ยนะครับ line haul หรือว่า shop เนี่ยนะครับ มัน control อะไรไม่ค่อยได้นะครับมันควบคุมไม่ค่อยได้ สำหรับผมนะผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ถามว่ายังอยากไปวิ่งอยู่ไหม อยากวิ่งเป็นงานเสริมแต่ว่าตอนนี้ผมลาออกไปแล้วไงแล้วผมก็ยังไม่ได้หาที่สมัครใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ว่างอาทิตย์ละวันผมก็อยากจะไปหางานวิ่ง1วันกันนะต่อสัปดาห์นะครับในช่วงวันอาทิตย์นี้ก็อยากกลับไปวิ่งงาน shop เหมือนกัน ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจงานคลังชนคลังนะครับ line haul หรือ shop เนี่ยลองพิจารณาดูแล้วกันนะมันการวิ่งขึ้นตรงจุดเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีที่ว่ามันง่ายนะครับและอย่างการลงงานเนี่ยนะครับ เขาต้องยิงพัสดุทุกชิ้นเพื่อลงงานนะไม่ใช่ว่าเราไปโกยลงได้เลยนะของทุกชิ้นเนี่ยนะครับเราต้อง หันบาร์โค้ดให้เขานะหันบาร์โค้ดให้เขาให้เขายิงเขายิงเขายิงทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นลงไปนะครับ มันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยนิดนึงนะครับ แต่บางคนก็ชอบไงงานนี้นะครับก็ลองดูก็ได้นะครับ ก็ มาพูดคุยกันนะครับผมก็ ขับรถกลับเบื่อๆนะครับอยากเจอเพื่อนๆด้วยนะครับก็ หลังๆไม่ได้อัดคลิปที่เห็นหน้าค่าตากันเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมาพูดคุยกันบ้างนะก็พยายามมาบ่อยๆนะครับหรือเพื่อนๆมีอะไรอยากสอบถามเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันนะครับ ในคอมเมนต์ที่ดูผมดูแล้วมีความน่าสนใจนะครับ โอเคสุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับสวัสดีครับ